การปลูกฝังและพัฒนาทักษะชีวิตตั้งแต่วัยเยาว์ เป็นสิ่งที่ดี และเป็นการวางรากฐานอย่างมั่นคง จนกลายเป็นคุณลักษณะที่ยั่งยืน เพราะเด็กเปรียบเสมือนฟองน้ำที่จะซึมซับสิ่งต่างๆ ที่ได้เรียนรู้อย่างรวดเร็ว
สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ วันนี้มาพบกับคุณครูกฤษณรักษ์เหมมาลานะครับ หรือครูแนทนะครับ ในรายวิชาการงานอาชีพระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ
การปลูกพืชให้เจริญเติบโตนั้นทำได้หลายวิธี ทั้งการปลูกแบบไม่ใช้ดิน และการปลูกพืชในดิน การปลูกพืชโดยทั่วไปเรามักจะพบการปลูกพืชในดิน เพราะมีขั้นตอนการปลูกและวิธีการดูแลรักษาง่ายกว่า การปลูกพืชในดินสามารถปลูกได้ทั้งในภาชนะและในแปลงปลูก โดยจะเลือกปลูกแบบใดนั้นขึ้นอยู่กับพื้นที่หรือบริเวณที่มี ถ้ามีพื้นที่น้อยก็ควรเลือกปลูกพืชในภาชนะ และหากมีพื้นที่ที่กว้างขวางก็ควรเลือกปลูกพืชในแปลง ต่อไปเรามาดูขั้นตอนการปลูกพืชในดินกันค่ะ การคัดเลือกเมล็ดพันธุ์หรือส่วนต่างๆของพืช เมล็ดพันธุ์นะคะ ควรเลือกเมล็ดพันธุ์จากฝักแก่เต็มที่ มีความสมบูรณ์แข็งแรง เมล็ดใหญ่ไม่เหี่ยว ไม่ฝ่อ ไม่ถูกแมลงเจาะหรือทำลาย และไม่เป็นโรค กิ่งพันธุ์ควรเลือกกิ่งพันธุ์ที่ไม่อ่อนหรือแก่จนเกินไป มีความสมบูรณ์ ไม่เหี่ยว ไม่เน่า ไม่เป็นโรค และไม่ถูกแมลงกัดกิน ส่วนต่างๆของพืช เช่นหัว ลำต้นติดราก ควรเลือกที่สมบูรณ์ ไม่เหี่ยว ไม่เน่า ไม่เป็นโรค และไม่ถูกแมลงกัดกิน การเลือกเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะนำมาปลูกก็จะทำให้พืชของเราเจริญเติบโตได้ดี ต่อไปการเตรียมดินนะคะ การเตรียมดินเพื่อเพาะเมล็ดหรือเพาะต้นกล้านะคะ มีส่วนผสมของดินหลายสูตร ยกตัวอย่างเช่น ดินร่วน1ส่วน ปุ๋ยหมัก1ส่วน ปุ๋ยคอก1ส่วนนะคะนำมาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน การเตรียมดินเป็นการทำให้ดินมีสภาพเหมาะสมกับการปลูกพืช เพื่อให้พืชเจริญเติบโต มีผลผลิตคุณภาพดี และมีอายุการเก็บเกี่ยวที่สั้นนะคะ การจะเลือกส่วนผสมของดินนะคะ เราก็ดูตามวัสดุที่มีในท้องถิ่นให้เหมาะสม จะได้ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ ต่อไปการปลูกพืช การปลูกพืชเป็นการนำเมล็ดพันธุ์ กิ่งพันธุ์ ส่วนต่างๆของพืชนะคะ หรือต้นกล้ามาใส่ลงในดินที่เตรียมไว้แล้ว ซึ่งทำได้หลายวิธีนะคะ เช่นการหว่านเมล็ดพันธุ์ลงบนดิน การปักชำกิ่งพันธุ์ลงในดิน และการปลูกต้นกล้าลงในหลุมนะคะ การดูแลรักษาเป็นการทำให้ต้นพืช ที่ปลูกเจริญเติบโตงอกงาม และให้ผลผลิตตามต้องการ ซึ่งก็มีหลายวิธีนะคะ การรดน้ำเป็นการช่วยลำเลียงสารอาหารในดินให้แก่ต้นพืช การรดน้ำควรรดทุกวัน วันละ2ครั้ง เวลาเช้าและเย็น ไม่ควรรดน้ำมากเกินไป เพราะจะทำให้พืชเน่าตายได้นะคะ ถ้าเรารดน้ำมากเกินไป น้ำก็จะมาขังอยู่ตรงโคนต้นพืชทำให้รากพืชเน่านะคะ การพรวนดินเป็นการทำให้ดินร่วนมีช่องว่าง ช่วยให้พืชได้รับอาหารได้สะดวก ในพื้นที่ขนาดเล็ก เช่นแปลงผัก ให้ใช้ส้อมพรวนนะคะ ค่อยๆพรวนดิน ส่วนพื้นที่ขนาดใหญ่นะคะ เช่นในไร่ในสวนผลไม้ ควรใช้จอบพรวนดินนะคะ ระหว่างแถวหรือว่าโคนต้นพืช การใส่ปุ๋ย ปุ๋ยเป็นอาหารของพืชนะคะ ปุ๋ยแต่ละชนิดทำให้พืชเจริญเติบโตแตกต่างกัน การให้ปุ๋ยจึงต้องพิจารณาจากพืชที่ปลูกด้วยนะคะ การกำจัดวัชพืชเป็นการป้องกันไม่ให้ พืช ถูกแย่งอาหารนะคะ วัชพืชก็คือต้นหญ้านั่นเอง จะมาแย่งอาหารของพืชนะคะ ทำได้โดยนะคะ การถอนต้นหญ้าโดยการใช้มือนะคะ ถอนทิ้งหรือว่าการใช้ส้อมพรวนในการพรวนดิน แล้วก็กำจัดวัชพืชไปด้วย การกำจัดศัตรูพืช ศัตรูพืชก็คือพวกหนอนแมลงต่างๆนะคะ ที่มากัดกินใบพืชของเรา เราอาจจะใช้มือนะคะ ในการจับหนอนจับแมลงไปทิ้ง หรือว่าใช้ สารสกัดจากสมุนไพรฉีดพ่นนะคะ ในการกำจัดพวกหนอนแมลง การใช้สารสมุนไพรฉีดพ่นทำให้ ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ การเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ เป็นการเก็บเกี่ยวผลผลิตที่เจริญเติบโตเต็มที่มาใช้ประโยชน์ ซึ่งก็ทำได้หลายวิธีนะคะ เช่นการเก็บเกี่ยวด้วยมือ การใช้เคียวเกี่ยวข้าวนะคะ การเก็บผัก หรือว่าการใช้อุปกรณ์เครื่องมือขนาดเล็ก เช่นการใช้ตะกร้อสอยผลไม้ หรือว่าการใช้เครื่องมือเก็บเกี่ยวขนาดใหญ่นะคะ เช่นการใช้รถเกี่ยวข้าวนั่นเอง
นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับวิดีโอขั้นตอนการปลูกพืชในดินนะครับ ต่อไปนะครับมาถึงการบ้านของเรากันบ้างนะครับ ให้นักเรียนนะครับทำแบบฝึกหัดนะครับ ในหนังสือการงานอาชีพป.5 นะครับ หน้าที่ 95 นะครับ นักเรียน การส่งงานนะครับ ให้นักเรียนส่งในไลน์ส่วนตัวนะครับ โดยสร้างเป็นอัลบั้มนะครับ ใช้ชื่ออัลบั้มว่าการงานอาชีพนะครับ 23 ก.พ. 65 นะครับ เพื่องานของนักเรียนจะได้ไม่หายไปไหนนะครับ อย่าลืมนะครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับนักเรียน สวมแมสล้างมือบ่อยๆนะครับ ที่สำคัญ อย่าลืมอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ